ส
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ หนูไปเจอคนที่ดอนค่ะ
ปูกับหลานน้อยครับผม
พ่อน้องใบเตยครับ
มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้วันที่ 12 เนาะ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ครับ อาหารเช้านี้ง่ายๆครับผมง่ายๆนะครับ ดีต่อสุขภาพเนาะ มื้อนี้กิน เมนูปลานะครับขอบคุณแม่ดองนะครับขอบคุณยายภูพิงที่ ส่งฝากปลาตัวนี้มาเนาะ
อย่างให้
เมื่อวานกินของพ่อดองนะครับ พ่อดองหามา
วัน
แล้วมาก็ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่แต่ว่าปลาแห้งนี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับคือปลาแห้งเนาะครับปลาซีดเบ็ดนะครับปลาจากธรรมชาติเนาะเฮ็ดเอง กับพร้อมกับแจ่วนะครับอันนี้เป็นแจ่วแล้วก็ส้มผักเสี้ยน แล้วก็ของใบเตยก็ไข่เหมือนเดิมนะครับผมเมนู แบบมักแล้วก็พร้อมกับผักสดแล้วก็หน่อไม้นะครับ นี่เป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ที่ เฮ็ดใส่ถุงไว้ของอาแดงเนาะครับ หน่อไม้อาแดงกับเอามาแต่โดนแล้วล่ะบ่ได้กินจักเทื่อ
ช่วงนี้มันมีอายุบ่เก็บได้เป็นปีอันนี้เนาะ
เก็บได้เป็นปี ถนอมก็เป็นการถนอมอาหารนะครับผมมาครับกินข้าวนำกัน เช้านี้กับอาหารเมนูง่ายๆนะครับ ขอฝาก
ข้าวยืดมาก
ข้าวยืดมันเป็นแบบไหน
ข้าวเหนียวเหมือนชีสเลย
อ๋ออันนี้เป็นข้าวเย็นลูก เป็นข้าวเย็นข้าวอุ่นฮะ กินมันบ่หลายดอกมื้อนี้กินเบิดนี่มันก็ จะลงไปหาข้าวมาแล้วนะครับ ขอบคุณ พ่อดองแม่ดองนะครับที่ เอาข้าวสารมา เอาข้าวสารมาให้นำนะครับสองถุง กินแค่นี้ก็3คนนี่ก็ อีกโดนนะครับ
ปลา
ประมาณ3เดือน3เดือนจักสิเบิดบ่เบิดเนาะครับ กินปลาเนาะครับผม
ทอดปลาจ้ำแจ่ว
อาหารบ้านเราส่ำนี้
แต่ว่าเพิ่นแจ่วกับหน่อไม้จั่งซี้ก็พออันนี้
แม่น
เข้ากัน
กินหน่อไม้จ้ำแจ่ว ตำบักหุ่ง กับปิ้งปลาจั่งซี้มันก็เข้ากันมันก็กินได้ เป็นว่าอาหารมื้อนี้ บ่ได้ซื้อเพิ่มจักบาทนะครับ ปลาก็เป็นของแม่ดองฝากมาเนาะ ไข่ก็เก็บมาจากรกมาจากของไข่เจ้าของ แก้วก็ซื้อมาไว้แต่มื้อวานครับแก้วมันกินได้ ซุมมันส้มผักก็ซื้อมาแต่มื้อวาน หยาบนัวนะครับ แล้วมากินกับผักหน่อไม้ลองเบิ่ง หน่อไม้
อืม
หน่อไม้นี่ เหลืออยู่2ถุง3ถุงนะครับ ถ้ามาเคียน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 เฮ็ดเป็นซุปหน่อไม้ก็ได้นะครับไปซื้อน้ำ ยานางหรือว่าไปซื้อยานางมาหย่องใส่ หน่อไม้ก็เป็น เอามาจากสวนที่ผมไปตัดมาเฮ็ดอัน นี่ล่ะเฮ็ดอันข้างบ้านเนี่ยแหละครับ ใบเตยอร่อยไหมมื้อนี้
อืมค่ะ
ใส่บุบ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 
แซ่บอีหลีจ้ะ
แซ่บอีหลีเลยบ่ หิวข้าวบ่มื้อนี้
หิว
มื้อวานได้กินข้าวแลงบ่ล่ะ
กิน
กว่าปู่จะออก มาจากห้องนอนจากห้องงานนะครับครับ 4 ทุ่มกว่า เมื่อวานเนี่ย4 ทุ่มกว่า ยังนั่งเบิ่ง ยังเบิ่ง YouTube อยู่
ดู SPD
หัวอากๆอยู่ผู้เดียวเลย
SPD ล่ะ
ก็มัน จะรู้
ปู่บอกว่า นอนแม่ลาว่าซั่นพอดีลงมานอนปั๊บบ่ถึงนาทีหลับเลยนะครับ งึดอีหลี คอยหาอยู่หากินกันไปเนาะครับพี่น้อง
ข้าว
หาอยู่หากินกันไป
ข้าวไหม
เราเออ
เออ
อีกหนึ่ง
เรามีงานเฮ็ดก็ยังดีอยู่ยังมีความหวังอยู่ หาเงินได้ก็ใช้ไปเนาะ
ข้าวฉันอยู่นะ
หาเงินได้ใช้ไป ใช้ในสิ่งที่จำเป็นพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่ในสิ่งจำเป็นแหน่
บึบเอาบึบเอา
แม่น
มันอร่อยมาก
ในแต่ละมื้อละวันเนาะครับมันก็ เป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่างหยุดได้ครับ ทุกอย่างหยุดได้ แต่ว่าปากกับท้องมันหยุดบ่ได้นี่คือปัญหาของคนถ้าคนเราบ่มีปากกับท้อง ปัญหา เรื่องต่างๆก็คงจะบ่ตามมาหลายขนาดนี้ เขาต้องกินข้าวมื้อละ3เทื่อ นี่คือปัญหาของคนที่แท้จริงนะครับ ในยุคของ ยากหมากแพง ทุกอย่างก็มีแต่ทวีคูณ
ได้ยินแว่วๆหัวอาหารไก่550บ่
ก็บ่รู้ว่าสิเดินไปได้ส่ำใดเนาะครับ เอาเท่าที่ไปรอดเนาะ หัวอาหารไก่ ถ้ามันบ่ไหวอีหลี ในขณะที่เราต้อง มันได้เดือนหนึ่งแม่นบ่ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งเดือนหนึ่งก็เดือนละ500หัวอาหารไก่เดือนละ500 500กว่าพร้อม500กว่า เราซื้อไข่กินก็บ่พอ500ดอกครับ ถุงหนึ่ง10หน่วยก็ต่อ50บาทเนาะอย่างน้อยๆขั้นต่ำก็ ลูกละ5บาท10หน่วย10หน่วยก็50บาท ก็ กินไข่จัก อาทิตย์ละ20หน่วยจั่งซี้นะครับซื้อจักอาทิตย์ละเทื่อ ได้ไหม
ใบเตย
ได้อยู่เนาะ ก็ซื้อมาไว้ให้หลานอย่างเดียวเลย
ว่าอันนี้ โอ้แต่ว่าได้กินคักกินคักอีหลีกินไข่อัน ไข่เจ้าของ
ถ้าเราสิว่าสิซื้อไข่จัก เดือนละ4เทื่อก็คือ200บาท โดยที่ว่าเราบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ดูแล ค่าหัวอาหารเดือนละ500กว่าบาทนะครับ
โอเคลงเลยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ ถ้ามันแพงแล้วเราไปบ่ไหวอีหลีเราก็กินโตมันเนาะ เรากินโตมัน กิน
น้าจ้อยก็อยากได้อยู่น้าจ้อยก็ถามอยู่คันนั้น
คันบ่ไหวแม่นบ่
คันพ่อ บอกกันเด้อเพราะว่าน้าจ้อยสิ
เอา
คือออกมาปึ๊บมันสิได้ขายมื้อละแผงนี่นะ
อ๋อ มันนั่น
คือมันก็สองมื้อแผงจั่งซี้มันก็ได้พอค่าหัวอาหารนี่นะ
มันขายก็ขายต่อทอทุนแหล้ว
นะ
ขายทอทุนก็เอาคือเก่าแม่นบ่
เพราะว่าน้าจ้อยอั่นถามอยู่
อืม
คัน อู้หัวอาหารแพงคักคันพ่อเลาบ่ไหวก็บอกน้าจ้อยเด้อว่าซั่น เพราะว่า แล้วในใจแล้วมี20ตัวแล้ว ก็คือ2มื้อนี่คัน ขายพร้อมกินพร้อมมันก็สิพอดีจั่งซี้นะ
แม่นครับถ้าขายมันก็ พอได้อยู่แต่ว่าเรามันบ่ขาย ขายบ่เป็นครับบ่แม่นพ่อค้า ก็จักสิขายจั่งใด ก็มีแต่แบ่งสรรปันส่วนมีแต่แบ่งกันไปกิน
ใส่ถุงให้คนมัน สุดยอดละ
พอได้ให้คนนะครับได้ผู้นั้นมาผู้นี้มาก็พอได้ใส่ถุงให้เนาะครับ ผู้ละ10หน่วย20หน่วย ยาวแล้วครับมื้อนี้ก็คงจะบ่ มีหยังเนาะครับบ่มีหยังเสริมไปหลายกว่านี้ก็ ตื่นเช้ามาก็ ทำภารกิจนะครับประจำวันเหมือนเดิมๆนะครับเดิมๆทุกมื้อ ภารกิจที่เดิมจริงๆนะครับเดิมจริงๆที่ บ่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคือ ตื่นขึ้นมาต้องหาแนวมากิน เที่ยงมาหาแนวมากิน ก่อนนอนหรือค่ำมาก็หาแนวมากิน อันนี้คือเดิมๆ ทุกมื้อก็คือการกินข้าววันละ3ครั้ง ในการกินข้าวแต่ละ มื้อละ3ครั้งเนี่ย มันต้องมีการค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายหาเงินมาแต่ไสนะครับ บางทีก็หาทันบางทีก็หาบ่ทัน ถ้าเดือนใดหาบ่ทันก็ค่อยอดค่อยออมกันแต่ว่านี่ก็เป็นอาหารชั้นดีนะครับชั้นดีบ่แม่นขี้ร้าย ก็สู้ไปนะครับอยู่ได้อยู่เนาะ อยู่ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ บางครั้งก็เหลือตนเจ้าของ สู้มาตั้งแต่น้อยเท่าเฒ่า สิ่งที่วางไว้สิ่งที่ มุ่งหวังสิ่งที่วางไว้ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ในเมื่อมันบ่เป็นตามที่วางไว้ตามที่คาดหวังไว้ มันก็รู้สึกว่า มันมีความทุกข์แทนที่ว่ามันจะมีความสุข มื้อนี้เบิดตัวเหลือเงิน300ครับผมเว้าบ่อายก็คือว่าในมื้อนี้นะครับ หลังจากเคลียร์ ค่าใช้จ่ายประจำเดือนนะครับเพราะว่า รายเดือนมันต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนั่นจ่ายนี่มันต้องเคลียร์นะครับ ถ้าบ่จ่าย มันก็มีปัญหาเช่น ปัญหาของงวดรถจั่งซี้นะครับ ปัญหางวดรถก็ต้องจ่ายเขา จนกว่าว่าสิสำเร็จ ปัญหาต่างๆ ปัญหาคือค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ รายเดือนประจำเดือนมันก็สูงพอสมควร แต่ก็ต้องจ่ายนะครับ อดออมในการอยู่การกินของเจ้าของไว้ คือลูกค้าก็พอมาอยู่ดอกครับ ก็เฮ็ดงานก็พอมาเฮ็ดแหน่ แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดปั๊บได้เงินปั๊บโลดเนาะ บางเจ้าก็คือต้องรอเวลา รอไปซะก่อน ในช่วงรอนี่ก็ต้องทำใจนะครับ แล้วบ่ตายดอกครับ ส่วนมาก ที่ผ่านมาเนาะ คนสิตายหายใจแวบขึ้นมาโลดดอกนะครับ คนสิตายก็หายใจแวบขึ้นมาคือเก่านะครับ คือ มันต้องสู้นะครับ สู้ต่อไป ให้กำลังใจเจ้าของนะครับ ให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจพี่น้องทุกคน ที่บ่มีโอกาสนะครับ สำหรับผู้ที่มีโอกาสหรือผู้ที่มีทางเดินที่สวยหรูก็ยินดี แสดงความยินดีนำครับ แต่ว่าทุกคน ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องต่อสู้ อยู่ๆ มันสิมาด้วยมีแต่ลาภลอย หรือมาแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย มันก็คงจะยากนะครับ คนที่บ่เฮ็ดหยังก็คือคนป่วยนะครับผม ก็คือคนป่วย รอมื้อตายเท่านั้นล่ะ คนที่บ่เฮ็ดหยัง คนที่บ่ดิ้นบ่รนเนาะ คนจมน้ำนะครับ จมน้ำก็ต้องหาแนวซาว แนวดึง ก็คือกับเหมือนกับว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดให้ได้ ให้มันมีสิ่งที่มาต่อลมหายใจเฮาให้ได้ เบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง ชีวิตบ่แน่นอนดอก มื้อนี้อยู่จั่งซี้ แล้วมื้อหน้า มื้อหน้ามันก็บ่แน่นะครับ ถ้าบ่ตายไปเลยก็คงจะฟื้นขึ้นมานะครับ ชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ สู้ต่อไป สู้ๆ ครับพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ